ขอโทษด้วยครับผมที่ ผมไปเม่นว่าอัน ลอกเลียนแบบอ้ายอนาวินจั่งใดนะเว้าจา กราบสวัสดีครับผมพบกับบักมาดอีกแล้วนะครับผม
ครับสวัสดีครับพบกับพี่โยอีกแล้วครับผม
ครับผมมื้อนี้หยังกินได้โย
ตำข้าวปุ้นนะครับ
ครับพี่น้องเด้อครับนี่เด้อข้าวปุ้นพี่น้องเบิ่ง โอ้โหโคตร
อร่อยจัง
ครับผมอันนี้ตำใส่ปลาแดกนะครับพี่น้องนี่ครับบักแตงแก้มครับผม กะ ก่อนผมสิกินผมกะ ขอโทษด้วยครับผมที่ ผมไปเม่นว่าอัน ลอกเลียนแบบอ้ายอนาวินจั่งใดนะเว้าจ๋าจ๋าผมก็บ่ได้อยากลอกเลียนแบบหรอกเด้อครับคือผม กะ FC อ้ายเพิ่นนะครับผมก็บ่มีพ่อมีแม่ให้เว้าจ๋าจ๋าคือเพิ่นเนาะครับเนาะ ผมก็มีแต่ย่านะครับผมเลี้ยงผมมาแต่น้อยผมก็อยากเว้าม่วนๆนำเพิ่นนี่แหละครับผม ผมก็บ่เคยเว้าม่วนนำเพิ่นจักเทื่อผมก็อยากเว้าย่าจ๋านำย่าผมนะครับผม ผมก็ อยากเว้าม่วนๆนำเพิ่นจักเทื่อนะคนใดที่มาว่าให้ผมก็บ่ถือสาเด้อครับผมก็ขอโทษนำครับถ้าว่าคำว่าจ๋าที่ แล้วผมใช้บ่ได้ผมก็ขอโทษเด้อครับผมก็สิบ่เว้าอีกแล้วครับผมก็สิเว้าว่าครับนี่แหละครับผมก็สิบ่เว้าว่าจ๋าแล้วก็ขอโทษหลายๆเด้อครับผม มา ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยจัดเอาโย มา
โอ้
ข้าวปุ้นคำแรกมันได้อโยหัวออกได้นะเยอะมาอีก <laughs> อืม อืม อืม
โอ้ตายากเว้ย ขอโทษหลายๆเด้อ
อืม แซ่บหลายพี่น้อง
ข้าวปุ้นตักยาก
อืม เป็นไร
อื้อหือ
อโยหัวออก ก้มลงมาอีก <laughs> อู้อู้อู้พี่น้องเหี่ยวแล้ว อืม
เดี๋ยวเพื่อนถามไหม
อืม
เบิ่งกันอ่ะ
เออแบบนี้คืออยู่สาว แฮมได้กินข้าวอยู่พี่น้องเอ้ย
เอาเด้อครับพี่น้อง แซ่บหลายครับ
ขออนุญาตใส่มือด้วยพี่น้อง วิรสอิหยังเนาะ
โอเคอ่ะ
<laughs> เท่ครับพี่น้อง รถมีตะโค้ง นี่โย่โอเคจังสิ นี่
โอ้ยใส่หัวไปเฮ็ดไปดอก
พี่น้อง
เป็นยาวครับเนาะ
แบบยาว โอ้คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง โอ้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 เฮียเฮียเฮีย เดี๋ยว
คำใหญ่นะครับมาเด้อครับ
โอ้ย ไอเต็ม มานี่ กินป่ะ อ่ะออกกล้องนะ อ่ะ อ่ะ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย จอดไว้อยู่
จวด ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
เออโย่ มีคนคอมเมนต์ว่า อยากให้พี่มาดกินดังอีกแล้วว่าซั่น ให้กินดังอีกแล้วว่า มีคนมาให้กำลังใจว่าพี่มาด กินดังเลยครับอย่าไปสนใจว่าคนอื่นจะว่าเราก๊อปไม่ก๊อป ผมก็สิบ่ต้องสนใจคอมเมนต์ที่ว่าผมเนาะครับเพราะผมก็สิแค่คอมเมนต์ที่เพิ่นให้กำลังใจผมเนาะ
จัด
มาผมก็สิกินดังให้ฟังคือเก่าเนาะครับเพราะผมก็เฮ็ดคือผมนี่แหละครับจังบ่ได้ลอกเลียนแบบไผก็สิว่าผมลอกเลียนแบบผู้อื่นนี่ครับ จัดคือจังเจ้าของนะครับผมจัด ว่าไงวัยรุ่นจ๊อบแจ๊บ รุ่นเป็น พอใจยังครับผม เฮ็ดให้แล้วเด้อ จวดคักเนาะ ค่ำแล้วครับ ทรงสิบ่ได้แล่นดอก ไอ้โยก็แล่นบ่ได้เจ็บขา
เจ็บขา
มันเลิกคักเนาะ โอ้
เนื้อมันสม
มันแตงสม ครับพี่น้องครับ แซ่บหลายมื้อนี้นะ แซ่บหลาย ก็ขอโทษขออภัยทุกเรื่องนะครับผม ที่ว่าผมไปก๊อปอ้ายนาวินใน Tiktok ผมก็บ่ได้ก๊อปเด้อครับผม ก็ขอโทษหลายๆครับ ก็กราบขอบคุณนะครับผมที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็น FC มา แล้วก็คอยซัพพอร์ตมา เวลาที่มาบ่มีไผก็ขอบคุณนะครับผม ผมก็สิเฮ็ดให้มันให้ดีครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย